สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ม่อ๊อฟกกอกนะคะ เรามาดูกันค่ะนี่ลุงมนจะทำยังไงเนาะทำไมเยอะจังเลย
เก้า เรียนไวพี่หาย
อ๋อหนึ่งหกกับศูนย์ห้านะคะ
นั่นน่ะ
คือเดี๋ยว
หกหนึ่งกับหนึ่งหกนะ
พี่พี่กด
เอาหมดเลยค่ะน่าจะมีใช่
เราก่อนนะครับ
ออกก่อนแป๊บนึง
ว้ายจะเอาไปไหนเนาะบัดนี้
เอา เรียงสิ
นี่ตัวบนนี่ใช่ไหม
มาลุ้นกันจ้ะ
ลุงมนให้พี่อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
กับตัน
อันนี้พี่อ๋อมันเป็นแบบ
แม่ผู้ใหญ่
8K นะน่ะ
มี
โหโหโห
มีนัดไหมมีนัดไหมดูสิ
นัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า โอเคนะ
ย้อนย้อนกลับก่อนแป๊บนึง
โกโกไลไหม
วิดีโอเนาะ
อืม
ดูในไลน์ก่อนนะคะตอนนี้
ลุ้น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 นะคะ
พี่เอาเริ่มใหม่นะพี่อ๋อ
แต่ถ้าฟูมันมี
จ้า
อ๋อถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
ฟูมันมีเนาะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเดี๋ยว
กับตัน
จ้าสอง
นี่
แม่ผู้ใหญ่
ก็เดี๋ยวเราลองใส่ก่อนลองใส่ดูก่อนเนาะ
สาม
ลองออกออกแล้วถ่ายไหมออกแล้วเข้าไหม
นัด
อันนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้มันได้แล้วนี่มันวายได้
นัด
นัดพี่นัด
ก็ได้แล้วเนี่ย
อ๋อนัด
แต่ว่ามันจะเป็น
สี่
อ่า
จะมีขอบดำนะ
คน
สี่คนสี่คน
พี่อ๋อแบบนี้
นั่นเห็นไหม
อ่านะคะ
กดออกมาสิ
เราได้
คนละเท่าไหร่จ๊ะ
เอาเดี๋ยวไม่เอาสักคลิปก่อนนะเลย
โอ้ยตื่นเต้นมากนะคะ ได้ค่าได้มีหวยนะคะ
อะไรนะครับ เริ่มใหม่ครับ
อ่ะเริ่มใหม่
เอาใหม่เลยปิดปิดปิดแผงมันใหม่
ปิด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 ไปเปิดปิดปิด
อ่ะปิดแผงปิดแผงเรียงใหม่
ปิดแผงแล้วดึง
เริ่มใหม่
เรียงใหม่
ปิด
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เรียงใหม่
แล้วแผงนะปิดแล้ว
ใหม่ด้วย
โอ้เนาะ
อ่ะ
ให้เขาเลือกเอานะครับคนละชุด
ตัวแสดง เอาให้เลือกด้วย
ครับนะครับ
เปิดแผงใหม่เลย
อ่ะอ่ะอ่ะนะครับ
ตอนนี้เราจะมีอะไรกัน
หรือว่าให้ลุงเอาให้
นานนานนานนะคะ FC นะ
มีอะไรกันเนาะ
มีการเลือกให้หรือจะเอาเองนะครับ
เลือกให้หรือจะเอาเองอีก
เอาเองใครเอาเองอะไรเนาะ
อ๋อลอตเตอรี่นะ FC เขา
หนูขอแปดสอง
สับด้วยครับ สับด้วย
ไม่อยู่นี่อยู่นี่
ลอตเตอรี่
อ่ะนะคะ
สับด้วยนะครับสับด้วย
เอาอย่างนั้น ใครหยิบได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะ
เอาไปเอา
โอเค
ดวงใครดวงมันนะ
ไม่ต้องอ่าน
อ่ะ
อ่ะ
ให้ดูครับ ไม่ต้องอ่านให้ดู
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะดวงใคร
กองไว้เลย
สลับก่อน
ดวงมัน
ค่ะลุงมนเรียง
อ้าวเรียงยาวๆเหมือนเมื่อกี้
สับ
คว่ำไว้คว่ำไว้นะคะแล้วก็เรียงไป
คนคนละชุดนะครับคนละชุดนะ
สับนะครับ
เลย
ผมได้หรือเปล่า
ดวงใครดวง
อืม
ไม่มีชื่อ
มันนะครับ
เอาสับด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาแจ็ค
ลุงมนลุงมน
เอาแจ้งอีกทีว่ามีใครมั่งลุงมน
ลุงมนประกาศรายชื่อก่อนดีกว่า
นะ
อ่าคนแรก
ไม่
ประกาศรายชื่อ
นะครับพี่อ๋อ
อ้าวได้จากคนแรก
หนึ่งพี่อ๋อ
กับตัน
ตัน
ครับ
แม่ผู้ใหญ่
สอง
ครับ
สาม
นัด
ครับ
ครับ
สี
ผมขอบคุณครับ
่
แล้วก็ลุง
โอ้
โอ้
ไอ้คนขายก็ได้
ย ยัง
ลุงพล
ด้วย
มีลุง
ลุงมน
ลุงพลใช่ไหมครับ
มนด้วยนะคะเนาะ
ลุงมอนนี่แหละ
ลุงมนนะครับ
แปดสองมีนะ มีลุงมนหนูขอแปดสองไม่ได้เหรอ
ไม่อยู่ใน
มันไม่มี
ไม่มีเอ้ย
นี่เลือกเอา
มันไม่มี
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เลือกเอาให้เลือกเลือกเอา
เอาเลือกเอานะคะ
ให้เลือกเอา
ไม่เห็นด้วยเห็นตัว
สับ
เฮ้ยเห็นแล้ว
เห็นตัว เห็นเห็นเห็นเอานี่เลย
ฮะ
เอานี่เลย
เอา
เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยหนึ่งแปดเอา
สับก่อนสับก่อน
วางวางสับก่อน
เอาไหมเอาเปรียบ
ซับซับ
นะ
สับก่อน
เอาวางวางอืม
มันมองเห็นได้ไหนไหมเนี่ย
สับขาหลอกเลย
สับขาหลอกนะคะ เอาแล้วค่ะ FC นะคะ
อ่านะครับจั่วไหมครับ
นะ จัวไหมครับจัวไหมครับนี่นะ
โอ้ทำไมเยอะจัง
ทำไมเยอะจังอ่ะ
แล้วทำไมเยอะจังล่ะคน
ก็เลือกเอาคนละชุด
อ้าวมันเยอะกว่าคนละชุดนะ
ก็เลือกเอาคนละชุด
ไม่ที่เหลือเพิ่นก็จะเอา
อ๋อให้เลือกเอาเฉยๆ
ที่เหลือของเขาเออ
ไว้
จะดึงออกมาเคยเลือกให้มันเยอะไว้ก่อน
อ๋อ
ที่เหลือเพิ่นก็ให้เอาไว้
อ่า
อ๋อ
ให้เยอะไว้ก่อน
เอาเลือกเอา
ที่เหลือของเขา
เอา
ไม่มองไม่เห็นใช่ไหม
อ่ะ
เอา
แม่จะเอา
ตา
เอาเอา
เอา
เดี๋ยว
เอา
แม่ผู้ใหญ่
เอาหัวโต๊ะเลยแม่
เอาตัวนี้ละเอาเอา
แม่เอาหัวโต๊ะก็แล้วกัน
โอ้ได้หนึ่งหก
อ้าวหนูเอาหัวโต๊ะ
เดี๋ยวได้เลขดีนะครับโอ้
อ่ะหนูได้แล้วค่ะโอ้โห
ได้หนึ่งหก
อะไร
โอ้ได้หนึ่งหก
โอ
ได้
เดี๋ยว
เค
ศูนย์ได้
หกหนึ่ง
หนูได้ หนูได้ตัวเดียวกับลุง
ได้ศูนย์ห้าค่ะ
กัปตัน
ได้นี่พี่ได้หนึ่งหก โอ้ได้กลับกันเลย
นี่ หนูได้ตัวเดียวกับหวยลุง
เออ
นี่
เฮ้ยปวดขาปวดแขนนะเว้ย
นี่นะคะแปดหกหนึ่งนะคะ
นะโมนะโมพุทธายานามานะมะ ขอรางวัลที่หนึ่งให้กับตันสาธุเพียง
นามานามานะคะ เพียงเพียงนะคะ
อยู่ในนี้นะครับ
เพียงเพียงนะคะแม่ผู้ใหญ่ได้ใบนี้นะคะ
สาธุนะคะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ยกทุ่มหัวยกทุ่มหัว
ไม่ไอ้ที่สวดนี่คือใช้ถึงแปด
ศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์ห้านะคะ
ใช้ถึงแปด
มันได้ถึงแปดได้
ยกยก
ใช้ถึงแปด
ได้ไง
เอา
โอ้โห
เอา เอา
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โอ้โหดูดูดูสวด
นะเพียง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 
คาถาภาษาใต้ด้วยนะครับ
ใบนี้ใบนี้
ภาษาใต้เพียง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 
อ่ามีการลงคาถา
ใบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลงคาถาด้วย
โอเค
โอเค นะคะ
โอ้โหห้าศูนย์ครับ
ตัวไหน ห้าศูนย์
FC
ห้าศูนย์
สวยสวยสวยอยู่งวดที่แล้วออกไปแล้วนะครับ
อ้าวทำไม นี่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 พี่อ๋อ
แม่แม่ผู้ใหญ่เลขอะไรแม่ผู้ใหญ่
งวดที่แล้วออกไปแล้ว ทำไมไม่จับจากงวดที่แล้วเนาะ
พี่อ๋อ พี่อ๋อได้อะไร
ฮะ ได้หนึ่งหกหกหนึ่งหก
แล้วนั่นได้อะไร
ได้แปดหกหนึ่ง
ได้หกหนึ่ง
แปดห้าศูนย์
เอากลับกันเนาะอันนี้
กลับกัน
ห้าศูนย์
แม่แม่
อ่ะ
แม่ผู้ใหญ่ได้ศูนย์ห้า
ผู้ใหญ่ดิ
เอ้าเอาแล้วเออว่ะ
เอาแล้วค่ะ
ของจองกันจังเลยเนี่ย
นี่
โอ้ก็ดีมากเลยนี่
เอ๊ะ
นะไหนพี่อ๋อโชว์
FC จากที่ไหนครับ
พี่น้อยด้วย ไม่ใช่พี่น้อยครับนะ
อ่ะพี่อ๋อพี่อ๋อโชว์ด้วยของพี่อ๋อกับหนูนี่เห็นไหมมัน
อ่า FC จาก
นี่ครับกลับกันนะครับ
กลับกัน มัน
คุณ
อ่
กลับกัน
รักษาหรือเปล่า
า
นิสารักษาบอ
ไม่ไม่ไม่
นี่นะครับ นี่ของกัปตันกับ
อ่ะ FC
ใครจ๊ะ
ของแม่ออฟนะครับจะกลับกัน
จากไหนอ่ะฟังฟัง
กลับกันกับของอันนี้
พี่อ๋อฟังฟัง FC จากไหน
อ่ะ FC ครับ
FC จากที่ไหนครับ
FC จากอ่า
โอ้ยอ่านอะไรเธอ
จากเกาหลีจากเกาหลี
ครับ
โอ้
จากเกาหลี
ยขอบพระคุณมากครับ
คุณอะไรจ๊ะ
อ่าพี่อะไรนะ
อ่าดูหน่อยดูหน่อย
อ้าวตายแล้วนะคะ
นึกชื่อไม่ออกอีก
เฮ้ย เยอะขนาดนี้ยังไม่จำชื่อเขาเลย
อ่านนึกนานๆนึกนานๆ
ผมได้เลขนี้นะครับ
ห้าศูนย์แม่ผู้ใหญ่ศูนย์ห้า
หนึ่งหกสี่แปดห้าศูนย์
จ้า แล้วก็หกหนึ่งกับหนึ่งหก
โอ้โหหกหนึ่งหนึ่งหกโอ้ยทำไมมันคล้องจองกันขนาดนี้วะ
พี่ออกอ่านดัง
พี่อ๋ออ่าน
แหมอันนี้คือ
เอางงหน้าหน้าหน้าตาพี่อ๋อนะคะ งง
อามี่
ฮะอ่านทำไมไม่เข้าใจ
ฮะ อะไรจ้าพี่
มาตอนแรกให้อ่านไลน์เรื่องอะไรไม่ให้อ่าน
ปาปามี่หรืออะไร
อ่า
ปามี่ FC
ๆปามี่
ปามี่
ชื่อปามี่
อามี่อามี่อามี่
อามี่
อามี
อามี่
FC อาร์
ทิมมี่เหรอ
A R M Y
อาร์มี่นะ
อามี่
ขอบคุณพี่อา
อาร์มี่นะ
อ๋อคุณอามี่
มี่มากๆ นะครับที่สำหรับอ่าลอตเตอรี่หนึ่งชุดนะครับผม
อาร์มี่หรือแอมมี่
เอมี่เอมี่
สี่ใบ
เอมมี่เออ
เอ็ม
เอมมี่
เอมมี่อามี่เออโอ้อามี่มันก็เนาะ
อ๋อ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
เอมี่เอมี่
อามันต้องเลยเนาะ
คุณเอมมี่เนาะ โอ้โหเอมมี่
มันต้องเอ
ทำให้พี่นัท
อืม
โอ้
เอม
มีโชคนะคะ
เรียก
มี่กลิ่นประทุม
เอมมี่ มันเอ็มเหรอ
พี่นัทได้เลขนี้นะคะ FC เนอะ
อ่าแล้วลายต่อไปทีนี้
ครับ
อา
อ่าลายต่อไปนะครับ
มีไลน์ต่อไปด้วย
เอา
อะไรอีกอันนี้
อ่าเดี๋ยวนะครับลายต่อไปนะครับ
เอางานนี้เนาะทำไมแจกวันนี้
เป็นเงินด้วย
โอ้
โอ้ย
วันนี้แจกครับวันนี้
วันนี้วันแจกนะคะ
เอาแล้ว
โอ้โห
FC นะ
แจกทั้งวันนะคะ
อ๋อวันนี้แจกครับ
วันนี้แจกทั้งวัน
อ้าวอ้าว
ลืมเอาใส่กระเป๋าผิดที่
อ้าว
อ้
เอา
โอ้ยโถเอ
าว
แค่นี้ก็เอาเนาะ
้ย
ลุงมนแกง
ลง
แม่เรา
แล้วนะ
แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็เอา
ลุ้นเที่ยวเหนียวกันไปข้างเลยนะ
แค่นี้ก็เอาเนาะโอ
โอ้
ห้าบาทสิบบาท
แปด้ยังแปดยัง
อันนี้แหละค่ะพี่อ๋อถึงเชื่อถือไม่ได้เลย
เอาแจกแจก
แจกตังค์แจกตังค์
แจกแจกแจก
แจก
ลุงมน
มีอีกนะครับมีอีกนะครับดิ
ตังค์ ยังมีอีกบ่
ลุงมน วันนี้วันดีเราอยู่กันน้อยลุงมนแจกลอตเตอรี่เลยคนคนละ
แจกเลยแจกเลยแจกเลย
ใช่ใช่ใช่
ใบ
แจกลอตเตอรี่เลยเหรอ
เอางั้นเลยเหรอ
จริง
ถ้าลุงมนแจก
งั้นเลย
ให้ผู้ใหญ่ใจดีแบ่ง
ลุงมน จำไว้คนไหนได้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเอามาให้คนละครึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ
พี่เอางั้นเลยเหรอ
ครับผม
มายุขึ้นด้วย
อายุขึ้น
มนหนูยังไม่ได้
มา
นะเอา
เลย
ถ้าผมเลือกก่อนเลยมะ
เอา
อืมล็อกไว้ก่อนกู
แจก
โอ้โหล็อกไว้ก่อนเลย
กลัวบ้ายอ ล็อกล็อกไว้ก่อนกูกลัวบ้ายอ
อ๋อ
ล็อก
แทนลุงต้นนะ
ล็อกล็อกล็อก
เขาไม่ได้บ้า
เฮ้ยยุ
ล็อกแผง
โยนะคะพี่อ๋อ
ยุขึ้นเลยนะยอขึ้นเลยนะ
ล็อกแผงล็อกแผงด้วย มีล็อกแผงด้วย
โอ้ย FC ทุกท่าน
ถึงถึงกับต้องล็อกแผงเลยนะครับ
หันไปดูอะไรพี่อ๋อข้างหลังพี่อ๋อมันมาแล้วนะคะ FC
มายัง
ฝน
ฝนฝน
มืดมืด
อีเขียว
อ่ะเปิด
มืด
ฝนมาแล้ว
เลยจริงเปิดจริงเลย
ค่ะค่ะ
หลังพี่อ๋อเนี่ยพี่เมฆ
มาแล้ว
อ่าไหนๆแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ที่อยู่ที่นี่นะครับ
งงเลย
อ่าใครเป็นพี่
ครับ
อ่า
ใหญ่
อ่ะครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ
ครับ
อ่ะ
ให้น้องๆช่วยซื้อลุงสักสองชุดหน่อย
โอ้
โอ้โห
ยไปไปดีกว่า
ไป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 นึกว่าจะแจก
เฮ้ยไปไปไป
ใจหายใจหาย
โอ้โหโอ้โหลิเก
ยิ้ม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 
นี่ถ้าให้ซื้อแล้วจะไปแล้วนะคะ
เลิกเลย
FC
อ่านะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ คลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจกับช่องพีนา
กัปตันว่าอะไรนะ
Channel นะครับขอบคุณครับ
แจกอีก
แจกอะไรอีก
โอ้แจกจริงเลย
ตอนนี้เราอยู่กันน้อยลุงมน
นะ นะอ่านะคะ
แจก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 
ดันๆนะคะ อีกนะคะ
อันนี้กระดาษห่อ
อะไร
อีกนะ
เงิน
เอางานห่อเงิน
สองร้อยนะคะ
อันนี้ก็กระดาษห่อเงิน
เออ
นะคะกระดาษของเงินนะคะค่ะขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณครับนะคะ
อันนี้หวยเจะเป้นะ
พี่เป้มายี่สิบเก้านะ
เป้นะคะ
เออยี่สิบเก้า
เป้
ยี่สิบเก้าพี่เป้มาดิ
แล้วสงสัยหวยออกยี่สิบเก้าด้วยเปล่า
เฮ้ยหวยออกยี่สิบเก้าบอกลุงมน
อืม
อืม
เอ้า
โกโก้มิวนะคะค่ะ โอเคค่ะนะคะ
นี่จะแจกอีกไหมครับ
แจกครับ
แจกนะครับ แจกอีก
แจกอีกนะ มีแจกอีกนะ
มารอเอาเร็ว มารอเอาเร็ว
แจกอีกแจกอีกนะ
ลุ้นระทึกนะครับลุ้นระทึก
ว่าจะแจกใครบ้างเนาะอ้าว
นี่ไงแปดสองนี่ขอได้ไหม
เออแปดสองน่ะ ขอได้ปะ
อืม ขอได้ไหมครับ
ไม่มันมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้ว
เจ้าของแล้ว
แปดสองมีเจ้าของแล้วนะคะ
เนี่ยแปดสองเท่านั้นเลยอ่ะ
โอ้มีแต่แปดสองเก็บไว้เนาะ
อืมเนี่ยเต็มเลยอ่ะ
แปดสองมีเจ้าของแล้วนะคะ FC
มีของผมไหมครับลุงมน
มีมี
โอ้โห
นี่พี่อ๋อ
มีแปดสองนี่ได้ได้เสียแล้ว
โอ้มีของ
พี่อ๋อหนูได้มาสองใบแล้ว
ของแกเนี่ย โอ้นั่นได้ไปสองใบแล้ว
ของผมไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดครับไม่รู้ได้กี่ใบหรอก
ลุงมนมีของหนูไหม
น่าจะปึกใหญ่อะ
อ้าวลุงโหลุงมนน้องเขาพูดขนาดนี้ลุงมนเอ้ย
มีมี มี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 
ลุงมนเอ้ยนะคะ
ถ้าเป็นผมนี่เลือกเอาเลยแหละปอนให้เลือกเอาเลยอย่างเงี้ยพี่อะ
ดันดันๆนะจ๊ะ ระวังลุงมนเอาหวยที่
โอ้โหพี่ใหญ่เราจะงี้โอ้โหใจไม่ปั้มเนาะ
มีของแม่ผู้ใหญ่ไหมจ๊ะ
ดันดันๆนะคะสอง
น้อง
พี่ใหญ่ใจ
พันห้า
มนต์
ไม่ปั้มอ่ะใหญ่แต่ตัวนี่
ร้อยไลค์นะคะขอนะถูกรางวัลจ้า
อ้าวไม่ตอบเลย
จะไปพูดอย่างนั้นได้ไงเอา
ลอตเตอรี่เลขเก้า
มิดจีรี
ปอน
แปดนะจ๊ะ
นั่น
อันนี้คือลุงให้นะ
งวดที่แล้วหรือ
ของงวดที่แล้ว
ไม่งวดนี้งวด
เปล่า
อ่านเป็นไงเป็นไง
นี้
สิบหกสิงหา
โอ้โห
ตั้งแต่งวดที่แล้ว
โอ้โห
ยังไม่ตรวจหรือเปล่าเอาไปตรวจดู
ลุงมน ลุงมน
ไม่
ว่า
ลุงมนบอกว่าหนูช่วยขายหวยลุงมนจะให้
จริง ถ้างวดที่แล้วลุงมนตรวจแล้วแน่นอน
อืม
หนูใบหนึ่ง
ก็ให้ใบนี้ไง เนี่ย ใบนี้ตั้งแต่งวดที่แล้วเองไม่เอาไป
อืม
ลุงมนลุงมนอย่ามาพูด
อุ้ย
ลุงมนอย่ามาพูด ถ้าลุงมนไม่ให้นะงวดเนี้ยพวกงวดหน้าหนูไม่ช่วย
อ้าวให้แล้วเอา
แล้วทำไม
ลุงมน
คืน
มันที่สิบหก
ขายแล้วนะคะเนาะกดไลค์ให้แล้ว
ปอนจะเอาเห
มันถูก
นะคะ
รอสิบหกเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว
รางวัล ลืมลืมไปขึ้นเงินให้เขา
โอ้แล้วทำไมให้น้องกินเอามาทำไมล่ะเอาไปให้มันขึ้นรางวัลเลย
ไม่ลืมเลย อ่านี้นะครับ
เออ
อ่าแปดแปดสองนะครับ
อ่า อ่าเอาให้จริงๆให้จริง
นี่นะครับ มันมีอยู่สองใบนะครับ
ครับ
อ่า ให้สองใบนะครับ
ครับ
ให้ใครเนาะนี่
ให้ใคร
ใครให้ใครเนาะ
นะครับ
กัปตันแน่นอน
นะครับ
โรคจิตเปล่านะ
งูแปดสองจริงๆครับแปดสองแปดแปดสองด้วย
ของใคร
ใครจะเอาครับ ลุงจะขาย
โอ
โอ้โห
้
เท่าไหร่เท่าไหร่
จะเอา
เอามาใบหนึ่ง
ครับ
ถูกค่อยจ่ายได้
เฮ้ย
มาใบหนึ่ง
ไหมอ่ะ
เฮ้ยลุงก็ล้อเล่นไปงั้นแหละ
กดไลค์ให้แล้วค่ะค่ะ
เก็บไว้เองน่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาสั่งมาแล้ว
นี่นะคะ
อืม
ไหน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 
ช่องไม่ออฟกกอกนะคะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ไอ้นี่อันนี้อันนี้ว่าไงนี่นี่รู้ว่าเขาจะแจกรางวัลมาแล้ว
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
นี่เลยข้างล่างอยู่กิน
เอาคากิให้มัน
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กินอยู่ข้างล่างนี่
ฮะ
ให้ช่องไม่ออฟกกอกด้วยค่
เออกินคากิไปลูก
กินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ะ
เอาให้ลุงบนน้ำ
มันจะกลับ
อ่ะอีกสองร้อยไลค์นะคะ
เอ่อสวัสดีค่ะ
อีกสอง.